Say hi ค่ะ วันนี้นะคะกิฟก็จะมาสาธิตวิธีการใช้ Grid CC Cushion กันนะคะ อันนี้ก็เป็นสภาพผิวหน้าสดๆ โชว์จริงงดแอปพลิเคชันใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ อันนี้คือหลังจากอาบน้ำที่ออกจากบ้านมาแล้วประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะ นี่เรามาดูใกล้ๆเลยนะว่าความมันเนี่ยก็คือจะเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวกิฟจะมาสาธิตตบ grid โดยที่ไม่ต้องมาซับหน้าหรือไม่ต้องมาเช็ดหน้าก่อนนะคะ อันนี้คือไม่ได้ทาครีมออกจากบ้านมาด้วยนะคะ อันนี้ก็เราก็มาหยิบตลับ grid ขึ้นมาเลย แล้วก็ใช้พัฟนะคะ กดลงไปทุกครั้งที่ใช้ย้ำว่าให้เนื้อ cushion ติดพัฟขึ้นมาด้วย เอาให้เห็นชัดเจนเลยนะว่าชัวร์ว่าติดขึ้นมาแล้ว จากนั้นก็คือเริ่มละเลงตบลงไปที่หน้าเลย ตบให้กระจายนะคะ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมกิฟทาเยอะจัง เพราะทุกครั้งกิฟจะย้ำตลอดว่าตัว Grid CC Cushion ของเราเนี่ยจะเป็น cushion ที่เน้นคุมความมันเหมาะสำหรับคนที่ผิวมันถึงมันมากนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทาเยอะๆ แต่ถ้าคนผิวแห้งไม่ต้องทาเยอะขนาดนี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ต้องเกลี่ยให้ทั่วนะ ไม่ต้องตั้งใจมากก็ตบๆไปนะคะ พอเริ่มตบทั่วแล้วเนี่ย เราก็มาเกลี่ยเก็บรายละเอียดทีหลังนะคะ ไม่ว่าจะเกลี่ยยังไงยังไงก็ไม่เป็นคราบแน่นอนค่ะ ตรงคอไม่มีรูขุมขนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปใช้เปลือง แล้วก็ใช้เกลี่ยเบาๆก็โอเคแล้ว หลังจากนั้นทาเสร็จใหม่ๆจะสังเกตได้ว่าน่าจะยังดูวอกเป็นปกติค่ะ ไม่ต้องตกใจ เพราะของเราไม่ต้องเลือกเบอร์ ไม่ต้องเลือกสี เขาจะปรับสีได้เองอัตโนมัติ ให้กระจ่างขึ้นมาใสขึ้น 1-2 ระดับนะคะ เทคนิคก็คือให้ปัดแก้มไปเลย ไม่ต้องรอแห้งนะคะ สามารถแต่งหน้าได้เลย แล้วสีปัดแก้มเนี่ย เมื่อปรับตัวเข้ากับ Grid CC Cushion แล้วเนี่ย เขาจะกลายเป็นปัดแก้มที่กันน้ำกันเหงื่อ คือสามารถใช้น้ำฉีดได้เลยอะ แล้วก็เอามือลูบยังไงปัดแก้มก็ไม่ออกนะคะย้ำว่าห้ามทาด้วยแป้งพับแป้งฝุ่นตามลงไปเด็ดขาดนะคะ นี่นะคะก็สภาพหลังจากปัดแก้มเสร็จแล้วเขาก็จะเรียนรู้สีปัดแก้มทุกอย่างปุ๊บ 3-5 ทีเขาก็จะ drop ลงมาก็จะไม่วอกแล้วและไม่ drop ระหว่างวันด้วย นี่นะคะหลังจากที่ใช้ grid แต่งหน้าแล้วนะคะ ผ่านไปประมาณ 5 ชั่วโมง อันนี้เราก็มาซูมระยะดูไกลกันนะคะ โดยที่เราใช้แค่ Grid CC Cushion อย่างเดียว ไม่ได้ใช้ BB รองพื้น แป้งพับ แป้งฝุ่นไม่ต้องนะคะ ย้ำว่า CC Cushion ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรห้ามตามด้วยแป้งพับแป้งฝุ่นเด็ดขาดนะคะ เพราะว่า cushion เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ตัวเดียวเท่านั้นเขาจะไม่รับกับเนื้อแป้ง เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าการใช้ CC Cushion เนี่ยสามารถใช้แป้งพับแป้งฝุ่นตบตามได้เลย อันนั้นเป็นการเข้าใจที่ผิดมากนะคะ ถ้ามันเหนียวมาก ใช้กับสภาพเมืองไทยไม่ได้จริงๆ อยากให้ลองใช้ grid ดูนะคะ อย่าไปแต่งหน้าหนาหน้าเยอะเมื่อก่อนเหมือนที่เราเคยใช้กันเลยค่ะ อันนี้สังเกตว่า before after เห็นมา ชัดเจนมากเลยเห็นไหมจากตอนแรกที่แบบหน้ามันหน้าหมองนะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นหน้าเงากระจ่างใสขึ้น แต่ก็ไม่ได้แบบดูขาวโอเวอร์อะไรแบบนั้น อันนี้นะคะ Grid CC Cushion เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ เราจะเน้นนะคะในเรื่องของการคุมความมันยาวนานถึง 18 ชั่วโมงนะคะ ลดการอุดตันด้วย เพราะฉะนั้นสังเกตว่าคนที่ใช้กริดเนี่ยไปประมาณ 1-2 อาทิตย์เนี่ยสิวอุดตัน สิวเซียนต่างๆ ก็จะลดน้อยลง เพราะว่าเราไม่ต้องมาอัดไปประโคมเยอะเหมือนเมื่อก่อนที่เราต้องทารองพื้นตามด้วยแป้งพับตามด้วยแป้งฝุ่นเยอะแยะยิ่งอัดรูขุมขนรูขุมขนก็จะยิ่งกว้างนะคะ นั่นคือต้นเหตุของการเป็นสิวเสี้ยนสิวอุดตัน แต่ว่ากริดเนี่ยจะเคลือบอยู่บนผิว เพื่อเมื่อแห้งแล้วเนี่ยสามารถใช้มือลูบได้นะคะ ลองสังเกตได้เลยว่าคนที่ใช้กริดเนี่ยหน้าไม่มีเหนียวเลย คือหน้าเงาใสขาวแต่ไม่เหนียว แต่ก็ไม่ได้ขาววอกเหมือนที่เราใช้ต้องมาเลือกเบอร์1เบอร์2เบอร์3เพราะอันนี้คือเป็นเทคโนโลยีใหม่ในการปรับสีอัตโนมัติ ถ้ายังไงก็เข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะคะที่เว็บเพจ Grid Thailand ค่ะ
และสำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาเรื่องวิธีการใช้นะคะ ก็สามารถเข้ามา inbox สอบถามกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจหรือว่าสามารถสอบถามได้โดยตรงกับตัวแทนจำหน่ายกริดทุกท่านเลยนะคะ รับรองว่าตัวแทนจำหน่ายทุกคนสวยและใจดีมากค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ say bye ค่ะ